ก่อนที่เราจะดำดิ่งไปสู่หนึ่งในชิ้นงานเหรียญยุคใหม่ ที่หายากและน่าทึ่งที่สุด ในประวัติศาสตร์ของ Numismatic ผมขอเชิญคุณเข้าร่วมชุมชนของนักสะสม และผู้ที่หลงใหลในประวัติศาสตร์โดยการกดติดตาม และกดไลค์ให้กับวิดีโอนี้การกระทำเล็กๆ เหล่านี้ไม่เพียงแต่ช่วยให้เราสามารถแบ่งปันเรื่องราวที่ผ่านการค้นคว้าอย่างละเอียด และน่าติดตามต่อไปได้ แต่ยังทำให้คุณไม่พลาดการเดินทางไปสู่สมบัติซ่อนเร้นของประวัติศาสตร์อีกด้วยตอนนี้เรามาเข้าสู่โลกของเหรียญที่ไม่ได้เป็นเพียงมูลค่าเงิน แต่ยังสะท้อนจิตวิญญาณของยุคสมัยความ ทุ่มเทของพระมหากษัตริย์ และเรื่องราวเงียบๆที่โลหะ เล่าให้ฟังตลอดหลายสิบปี เหรียญ1 บาทไทย พุทธศักราช 2545 ซึ่งจัดทำเพื่อถวายพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 แม้ในบางครั้งนักสะสมจะเรียกเหรียญนี้ว่ารัชกาลที่ 11 เนื่องจากความแตกต่าง ในการผลิตและการตีความชุดเหรียญที่ระลึกสิ่งแรกที่ต้องเข้าใจเกี่ยวกับเหรียญนี้คือภายนอกอาจดูเรียบง่ายและธรรมดา 1 บาท หน่วยเงินที่คนไทยใช้กันในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะแลกกับก๋วยเตี๋ยวสักชามกาแฟสักแก้ว หรือค่ารถแท็กซี่สั้นๆ แต่ในปี 2545 เหรียญธรรมดา นี้กลับกลายเป็นผืนผ้าใบแห่งประวัติศาสตร์ เป็นภาชนะที่บรรจุรถกออันยาวนานของพระมหากษัตริย์ ผู้มีอิทธิพลเกินกว่ากำแพงวังไปถึงหัวใจของประชาชนหลายล้านคนมันเป็นเครื่องเตือนใจว่าเหรียญไม่ใช่เพียงเครื่องมือทางการค้าแต่เป็นบันทึกประวัติศาสตร์ขนาดจิ๋วแต่ละเส้นสลักเป็นเรื่องราว แต่ละนูนสลักเป็นเครื่องหมายของความภูมิใจทางวัฒนธรรมความเคารพและศิลปะเมื่อคุณถือเหรียญนี้ในมือสิ่งแรกที่สังเกตคือพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชแตกต่างจากภาพที่พบในเหรียญทั่วไป การออกแบบนี้ละเอียดแล พระตั้งใจเป็นพิเศษ ประติมากรจับภาพได้ไม่เพียงแค่รูปลักษณ์ของพระมหากษัตริย์ แต่ยังสื่อถึงปัญญาที่มีความถ่อมตนความสงบมั่นคงของชายผู้ครองราชย์ด้วยวิสัยทัศน์ และความห่วงใยมากกว่าครึ่งศตวรรษใบหน้าที่พูดถึงความเข้มแข็งอย่างเงียบๆช่วงเวลาหลายทศวรรษที่นำพาประเทศผ่านการเปลี่ยนแปลงทั้งยากลำบากและรุ่งเรืองผู้สังเกตมักกล่าวถึงความโค้งเล็กๆ ของกรามความโค้งอ่อนของคิ้ว และรอยยิ้มเล็กๆ ที่แทบไม่เห็นแต่ชัดเจนทุกเมื่อแต่ละเส้นสลักเหมือนมีเจตนาราวกับว่าประติมากรเข้าใจถึงความรับผิดชอบในการจับภาพไม่ใช่เพียงรูปลักแต่เป็นแก่นแท้ของรัชสมัยที่หล่อหลอมอัตลักษณ์สมัยใหม่ของประเทศพลิกเหรียญด้านหลังคุณจะพบข้อความที่ดูเหมือนง่าย หน่วยเงินปีพุทธศักราชและตัวอักษรไทย แต่เมื่อพิจารณาใกล้ๆตัวอักษรและตัวเลข เผยให้เห็นงานฝีมืออันประณีตทุกเส้นคมชัดทุกโค้งมีเจตนาสะท้อน มาตรฐานการผลิตที่หายากในเหรียญยุคใหม่ นักสะสมมักใช้เวลาอยู่กับรายละเอียดเหล่านี้รู้ว่าความแม่นยำที่ต้องใช้เพื่อผลิตเหรียญที่สมบูรณ์แบบเพียงหนึ่งเหรียญนั้นเป็นเรื่องพิเศษ ดังนั้นเหรียญ1 บาทพุทธศักราช 2545 จึงไม่ใช่เพียงเงินที่ถูกกฎหมายแต่เป็นงานศิลปะขนาดจิ๋วที่สะท้อนถึงความตั้งใจของไทย ในการรักษาสัญลักษณ์วัฒนธรรม และประวัติศาสตร์ผ่านสื่อที่สัมผัสชีวิตประจำวันนอกจากศิลปะแล้ว ยังมีเรื่องความหายากแม้เหรียญบาท จะผลิตและหมุนเวียนหลายล้านเหรียญทุกปีแต่รุ่นนี้ผลิตในปริมาณจำกัดมักทำเพื่อระลึกถึงเหตุการณ์พิเศษ หรือเพื่อดึงดูดนักสะสมที่เข้าใจว่าความหายากเพิ่มคุณค่า ในปี 2545 ประเทศไทย อยู่ในช่วงการปรับตัวสู่ความทันสมัย และการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจแต่ยังยึดมั่นในประเพณีและความเคารพต่อสถาบันพระมหากษัตริย์การผลิตเหรียญที่มีความพิเศษ ในช่วงนี้จึงใหม่ น่าใช่เพียงทางเลือกทางนูมิสเมติกแต่เป็นข้อความแห่งความเคารพต่อพระมหากษัตริย์ และมรดกของชาติสำหรับนักสะสมความสำคัญของเหรียญไม่ได้อยู่แค่ราคาหน้าเหรียญแม้เหรียญ1 บาทส่วนใหญ่ จะหมุนเวียนโดยไม่ถูกสังเกตแต่เหรียญรุ่นพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชพุทธศักราช 2545 เป็นสัญลักษณ์ของความตระหนักทางประวัติศาสตร์และความเข้าใจเชิงกลยุทธ์การมีเหรียญนี้ ไม่ใช่เพียงการครอบครองสิ่งของหายากแต่เป็นการเข้าร่วมเรื่องราวที่เชื่อมต่อประวัติศาสตร์ไทย หลายสิบปีมรดกของราชวงศ์และวิวัฒนาการของอัตลักษณ์ชาติ องค์ประกอบของ องค์เหรียญก็เล่าเรื่องด้วยวัสดุผสมโลหะที่ใช้ผลิตถูกคัดสรรเพื่อความทนทานและความเงางามสะท้อนถึงมรดกอันยั่งยืนของพระมหากษัตริย์น้ำหนักที่พอดีความรู้สึกสมดุลเมื่อถือระหว่างนิ้วเสียงเบาๆเมื่อเคาะล้วนสร้างประสบการณ์ทางประสาทสัมผัสที่พาให้ผู้สะสมก้าวข้ามความอยากรู้ธรรมดาไปสู่ความชื่นชม และเกรงขามในยุคที่ธุรกรรมดิจิทัลครองโลกการถือเหรียญเช่นนี้เตือน ให้ระลึกถึงการเชื่อมโยงทางกายภาพกับประวัติศาสตร์มือมนุษย์ที่เคยผ่านเหรียญนี้และสังคมที่เหรียญนี้หมุนเวียนอยู่ผู้เชี่ยวชาญด้าน Numismatics มักพูดถึง IP หรือเสน่ห์สายตาซึ่งดูเหมือนเรื่องผิวเผินแต่จริงๆแล้ว รวมถึงความสะเทือนใจที่เหรียญสามารถสร้างได้เหรียญ1 บาทไทย รุ่นพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชพุทธศักราช 2545 มีเสน่ห์นี้อย่างมาก ไม่เพียงแต่สมมาตรและผลิตได้ดีแต่ยังสื่อเรื่องราวของความมั่นคงการดูแลและความภูมิใจของชาติแม้การที่แสงตกกระทบบน พระบรมฉายาลักษณ์ก็เหมือนถูกตั้งใจให้ผู้สะสมชื่นชมหลายทศวรรษหลังจากผลิตพื้นผิวสะท้อนแสงและเงาเล็กๆตามรูปโปรไฟล์ของพระมหากษัตริย์ขอบเหรียญคม ทั้งหมดทำงานร่วมกันยกระดับโลหะชิ้นเล็กๆไอ ห่อกลายเป็นวัตถุเล่าเรื่องประหนึ่ง สามารถบรรจุประวัติศาสตร์ไว้ ในฝ่ามือการที่เหรียญนี้ปรากฏในคอลเลกชันทั่วโลกยิ่งเพิ่มบารมีนักสะสมจริงจังเข้าใจว่าแม้เหรียญบางรุ่นเป็นของสะสมทั่วไป แต่บางรุ่นกลายเป็นศูนย์กลางของการจัดแสดงส่วนตัวหรือสถาบันเป็นสิ่งที่เชิญชวนให้ไตร่ตรองและสนทนาเหรียญ1 บาท พุทธศักราช 2545 รัชกาลที่ 9 เป็นเหรียญประเภทนั้นเป็นชิ้นงานที่สามารถเป็นจุดศูนย์กลางคอลเลกชันแรงบันดาลใจ ในการค้นคว้าเกี่ยวกับกระบวนการผลิตเหรียญหรือจุดเริ่มต้นในการสนทนาเกี่ยวกับช่วงเวลาประวัติศาสตร์ที่เหรียญนี้แทนตัก หัวอยู่เสน่ห์ของมันไม่ใช่ชั่วคราว แต่เป็นการไตร่ตรองชั่งน้ำหนัก และดังก้องในใจผู้ที่ชื่นชมความลึกซึ้งมากกว่าความตื่นตาตื่นใจ นอกจากนี้ยังมีมิติของความเป็นมนุษย์ลึกซึ้งที่อยู่ในเรื่องราวของเหรียญนี้พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงเป็นที่รู้จักดีในด้านความมุ่งมั่นต่อประชาชน ด้วยโครงการต่างๆที่ครอบคลุมตั้งแต่เกษตรกรรมการศึกษาไปจนถึงสวัสดิการสังคมเมื่อใครสักคนถือเหรียญนี้จะเกิดความเชื่อมโยงเล็กๆแต่ชัดเจนกับความทุ่มเทนั้นเหรียญนี้จึงเป็นเครื่องเตือนใจว่าเงินตรานอกเหนือจากการเป็นเครื่องมือทางการค้ายังสามารถบรรจุเจตนาคุณค่า และความทรงจำได้ทุกเส้นทุกตัวอักษร และทุกพื้นผิวเป็นพยานเงียบของจริยธรรมของพรรค พระมหากษัตริย์ผู้มุ่งหมายสร้างมรดกทั้งจับต้องได้และจับต้องไม่ได้มรดก ซึ่งนักสะสม และผู้ชื่นชมต่างรักษา และสืบสานต่อผ่านการเก็บรักษา และศึกษาด้วยความใส่ใจแม้แต่ผู้เชี่ยวชาญนูมิสแมติกส์ที่มากประสบการณ์ก็ยังยอมรับว่าเหรียญเช่นนี้ไม่สามารถจัดหมวดหมู่ได้ง่าย มันเป็นทั้งเครื่องมือทางการเงินเอกสารทางประวัติศาสตร์ และวัตถุแห่งความงามเหรียญ1 บาท พุทธศักราช 2545 สามารถจับภาพความซับซ้อนนี้ได้อย่างชาญฉลาดการมีอยู่ของมันท้าทายแนวคิดที่ว่าเหรียญหน่วยเล็กนั้น ไม่มีความสำคัญแต่กลับยืนยันว่าเหรียญใดก็ตามหากออกแบบด วยความตั้งใจและมีบริบททางประวัติศาสตร์ สามารถก้าวข้ามมูลค่าหน้าเหรียญกลายเป็นวัตถุทางวัฒนธรรม ได้เมื่อพิจารณาความหายากในแง่ปฏิบัติ ต้องเข้าใจว่าเหรียญนี้ไม่ได้ถูกหมุนเวียนอย่างกว้างขวางแม้จะมีเหรียญบาทหลายล้านเหรียญหมุนเวียนทุกปีแต่มีเพียงส่วนน้อยเท่านั้นที่มีลวดลายเฉลิมพระเกียรติรุ่นนี้บันทึกการผลิตระบุว่าการผลิตถูกควบคุมอย่างรอบคอบ เพื่อให้มั่นใจว่ามีเพียงนักสะสมผู้ที่หลงใหล หรือผู้ที่มีโอกาสพิเศษเท่านั้น ที่จะสามารถได้เหรียญ ในสภาพสมบูรณ์การจำกัดจำนวนเช่นนี้ทำให้ความต้องการและมูลค่าที่ผู้ นมองเห็นสูงขึ้นตามกาลเวลาเปลี่ยนวัตถุประจำวันที่ทุกคน ใช้ให้กลายเป็นสมบัติล้ำค่านักสะสม ยังให้ความสำคัญกับสภาพของเหรียญอย่างยิ่งแตกต่างจากเหรียญหมุนเวียนทั่วไปที่เกิดรอยขีดข่วนหรือการสึกกร่อนเหรียญที่เก็บรักษาในสภาพเกือบสมบูรณ์ถือเป็นวัตถุสักรอยขีดข่วนเล็กๆการเปลี่ยนสีหรือการเกิดแพทเทิร์นอาจสามารถส่งผลต่อความประเมินค่าตลาดและความสมบูรณ์ทางประวัติศาสตร์ได้อย่างมาก ดังนั้นการครอบครองเหรียญ1 บาทพุทธศักราช 2545 พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในสภาพสมบูรณ์จึงไม่ใช่เพียงเรื่องการครอบครอง แต่เป็นความรับผิดชอบการรักษาประวัติศาสตร์และการให้เกียรติศิลปะและคุณค่าที่ฝังอยู่ในโลหะเรื่องราวของเหรียญ ยังดำเนินต่อเมื่อพิจารณาบริบทประวัติศาสตร์กว้างๆของช่วงเวลานั้นประเทศไทยในช่วงปลายศตวรรษที่ 20 กำลัง balance ระหว่างประเพณีและความทันสมัยระหว่างสถาบันกษัตริย์และประชาธิปไตยระหว่างเศรษฐกิจชนบทและเมืองท่ามกลางบริบทนี้เหรียญบาทเพียงหนึ่งเหรียญปรากฏขึ้นเป็นสัญลักษณ์ที่เงียบแต่ทรงพลังแห่งความต่อเนื่องมันซ่อนความเคารพความมั่นคงและความนับถือไว้ในช่วงเวลาที่โลกเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วสำหรับ ผู้ที่ถือและศึกษามันในวันนี้เหรียญนี้กลายเป็นประตูสู่ช่วงเวลานั้นเป็นจุดสัมผัสทางกายภาพกับกระแสวัฒนธรรมการเมืองและสังคมของประเทศไทยในปี 2545 แม้แต่ประสบการณ์ของนักสะสมในการหาครอบครองเหรียญนี้ก็เต็มไปด้วยความหมายแตกต่างจากเทรนด์ชั่วคราวหรือเหรียญระลึกผลิตจำนวนมากการได้เหรียญ1 บาทพุทธศักราช 2545 พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมักเกิดจากการค้นคว้าความอดทนและการไตร่ตรองอย่างละเอียดทุกการซื้อขายทุกการตรวจสอบทุกการตัดสินใจนำเข้าคอลเลกชันเป็นเหมือนการทำสมาธิบนประวัติศาสตร์มูลค่าและการ มีส่วนร่วมส่วนบุคคลกับอดีตกระบวนการที่รอบคอบนี้ทำให้ความชื่นชมลึกซึ้งขึ้นเปลี่ยนเหรียญจากวัตถุแห่งความสงสัยให้กลายเป็นสัญลักษณ์ถาวรของมรดกทางวัฒนธรรม เมื่อเรายังคงสำรวจความสำคัญลึกซึ้งของเหรียญ1 บาทไทย พุทธศักราช 2545 พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช จะเห็นได้ว่าคุณค่าของมันเกินกว่าการเป็นเพียงโลหะ หรือผลิตภัณฑ์จากการกดเหรียญแต่ละเหรียญเป็นคลังของเรื่องราวทั้งส่วนบุคคลและส่วนของชาติ เมื่อคุณศึกษาเหรียญนี้คุณไม่ได้เพียงแค่สังเกตชิ้นเงินกลมเล็กๆ คุณกำลังชมช่วงเวลาแห่งประวัติศาสตร์ที่ถูกบันทึกไว้ในโลหะ และตัวอักษร มันเป็นสัญลักษณ์ของพระมหากษัตริย์ ผู้ทรงปกครองยุคสมัยหนึ่ง ผู้มีแนวทางการปกครองอย่างเงียบสงบ และรอบคอบ ซึ่งทิ้งร่องรอยอันไม่อาจลบเหล อื่นได้ในผืนผ้าสังคมไทย และสำหรับนักสะสม และนักประวัติศาสตร์ การถือเหรียญนี้เหมือนการถือชิ้นส่วนหนึ่งของมรดกนั้นไว้ ในมือสิ่งที่น่าทึ่งอย่างหนึ่งของเหรียญนี้คือความสามารถในการเชื่อมต่อระหว่างรุ่นนักสะสมหลายคนที่แสวงหาเหรียญนี้ในปัจจุบันมีชีวิตอยู่ในช่วงรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชและได้สัมผัสกับความมั่นคงนวัตกรรมและความเมตตาที่เป็นเอกลักษณ์ของช่วงเวลานั้น ดังนั้นเหรียญจึงกลายเป็นความทรงจำที่จับต้องได้เป็นวิถีทางในการเชื่อมต่อกับประวัติศาสตร์ที่ไม่ได้สร้างเพียงชาติแต่รวมถึง เรื่องราวส่วนบุคคลด้วยสำหรับนักสะสมรุ่นใหม่ ที่อาจไม่ได้อยู่ในยุคนั้น เหรียญนี้ทำหน้าที่เป็นสะพานการศึกษาการสัมผัสด้วยมือกับเรื่องราวชีวิตค่านิยม และรัชสมัยของพระมหากษัตริย์ที่อิทธิพลยังคงก้องกังวานในประเทศไทย ยุคปัจจุบันลองพิจารณาความประณีตในการผลิตเหรียญด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ ช่วยให้การกดเหรียญแม่นยำแต่ศิลปะของช่างแกะสลักยังคงชัดเจนในทุกเส้นโค้งทุกลายสลัก และตัวอักษร ถูกออกแบบด้วยความตั้งใจเพื่อให้ทนต่อการใช้งานหลายสิบปีโดยไม่สูญเสียความคมชัด หรือความงดงามนี่เป็นเครื่องเตือนใจเล็กๆ แต่ลึก เรื่องว่าทักษะของมนุษย์ยังคงเป็นหัวใจสำคัญในการสร้างสรรค์วัตถุที่ยอดเยี่ยมจริงๆ ดังนั้นเหรียญนี้ไม่ได้เป็นเพียงสกุลเงิน แต่เป็นพยานถึงศิลปะการกดเหรียญเอง การเฉลิมฉลองความชำนาญทางเทคนิคควบคู่กับคุณค่าทางประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมนักสะสมมักพูดถึง เรื่องราวเบื้องหลังเหรียญ ในกรณีนี้เรื่องราวนั้นน่าประทับใจอย่างยิ่งในปีพุทธศักราช 2545 ประเทศไทยกำลังเผชิญกับสภาพสังคม และเศรษฐกิจที่ซับซ้อนพระมหากษัตริย์ ในฐานะตัวแทนของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เป็นแรงเสถียรภาพสัญลักษณ์ของความเป็นหนึ่งและความ ต่อเนื่องการกดเหรียญนี้โดยโรงกษาปณ์ไทย จึงสร้างวัตถุเล็กๆ แต่ทรงพลัง ซึ่งสะท้อนทั้งความเคารพต่อพระมหากษัตริย์และความเชื่อมั่นในเอกลักษณ์ของชาติแตกต่างจากเหรียญทั่วไปเหรียญนี้ไม่ได้มีไว้เพียงเพื่อทำธุรกรรมแต่เป็นวัตถุที่ระลึกเป็นสัญลักษณ์ที่จับต้องได้ของความเคารพและความภาคภูมิใจของชาติ การเป็นเจ้าของเหรียญนี้จึงเปรียบเสมือนการมีส่วนร่วมเล็กๆ แต่สำคัญในการรักษาความทรงจำทางวัฒนธรรมของประเทศไทย สิ่งที่ทำให้เหรียญนี้น่าสนใจยิ่งขึ้น คือความสัมพันธ์ที่ละเอียดอ่อนระหว่างความหายากและการเข้าถึงขณะที่ เหรียญไม่ได้หมุนเวียนอย่างกว้างขวางทำให้ตัวอย่างที่สมบูรณ์หายาก แต่ในขณะเดียวกันก็ผลิตในจำนวนที่เพียงพอให้นักสะสมจริงจัง สามารถแสวงหาได้อย่างตั้งใจสร้างชุมชนนักสะสมที่แลกเปลี่ยนความรู้เรื่องราว และความชื่นชมความสมดุลอันประณีตนี้สร้างความเป็นเพื่อนร่วมกันในหมู่นักสะสมการตระหนักร่วมกันว่าบางสิ่ง ควรค่าแก่การแสวงหาไม่ใช่เพื่อผลกำไรทันทีแต่เพื่อความสุขในการเข้าใจการรักษา และการเคารพ ประวัติศาสตร์ความหมายทางประวัติศาสตร์ของเหรียญยังเพิ่มความลึกซึ้งเมื่อพิจารณาถึงปรัชญาส่วนตัวของพระมหากษัตริย์พระองค์ทรงเป็นที่รู้จักด้วยความเห็นอกเห็นใจและความมุ่งมั่นต่อประชาชน ทรงส่งเสริมโครงการที่พัฒนาคุณภาพชีวิตส่งเสริมการศึกษา และสร้างความเข้มแข็งให้ชุมชนทั่วประเทศไทย เหรียญ1 บาท พุทธศักราช 2545 ด้วยภาพและรายละเอียดอันพิถีพิถัน จึงสะท้อนคุณค่าเหล่านี้ไม่เพียงแต่เป็นการตกแต่งแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของการบริหารอย่างรอบคอบ ความอดทนและวิสัยทัศน์นักสะสมที่เข้าใจบริบทนี้ จึงเห็นเหรียญไม่เพียงเป็นวัตถุทางกายภาพแต่เป็นตัวแทนของอุดมคติ เครื่องเตือนใจว่าธนบัตร หรือเหรียญสามารถมีคุณค่ามากกว่าเศรษฐกิจ มันสามารถสะท้อน คุณธรรมและวัฒนธรรมได้ทุกองค์ประกอบบนเหรียญมีความหมายพระพักตร์ของพระมหากษัตริย์ที่สงบแต่แน่วแน่สื่อถึงปัญญาที่ผสานกับความถ่อมตนตัวอักษรที่คมชัด และแม่นยำสื่อถึงความชัดเจน และความยั่งยืนลวดลาย และการขึ้นรูปที่ละเอียดลอสะท้อนสมดุลความมั่นคง และความทนทาน คุณสมบัติที่สอดคล้องกับลักษณะและความสำเร็จในรัชสมัย ที่เหรียญระลึกถึงทุกองค์ประกอบถูกออกแบบเพื่อสื่อถึงความเคารพความต่อเนื่อง และค่านิยมที่ยั่งยืนของสังคมไทย ด้วยวิธีนี้เหรียญจึงกลายเป็นไมโครโคสมของประวัติศาสตร์ศึกษายุคสมัยผ่านรูปแบบพื้นผิว และสัญลักษณ์โดยไม่ต้องใช้คำพูดสำหรับนักสะสมการเข้าใจเหรียญ1 บาท พุทธศักราช 2545 ต้องอาศัยทั้งความผูกพันทางอารมณ์ และการสังเกต เชิงวิเคราะห์เหรียญนี้ชวนให้ใคร่ครวญบางคน ใช้เวลาหลายชั่วโมงสังเกต รายละเอียดของพระพักตร์ภายใต้แว่นขยายสังเกตเส้นผมลักษณะการแสดงออกและความโค้งของใบหน้าบางคนมุ่งเน้นที่ความคมของตัว อักษรหรือวิธีที่แสงสะท้อนบนพื้นผิวในทุกกรณีเหรียญนี้ตอบแทนความสนใจให้ข้อมูลเชิงลึกใหม่ๆ ทุกครั้งที่ศึกษาด้วยความละเอียดมันไม่ใช่ความหลงใหลชั่วคราว แต่เป็นการมีส่วนร่วมระยะยาวทั้งทางปัญญาและความงามที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นตามกาลเวลาเหรียญนี้ ยังมีความภูมิฐาน ในตัวเองในวงการนักสะสมความหายากความสำคัญทางประวัติศาสตร์ และสภาพเหรียญรวมกันเป็นตัวกำหนดความต้องการเหรียญ1 บาท พุทธศักราช 2545 ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชอยู่ตรงจุดตัดของ3ปัจจัยนี้มันมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์เป็นเหรียญที่ระลึกและส่วนใหญ่ที่เข้าสู่ตลาดนักสะสมยังคงอยู่ในสภาพดี ดังนั้นมันมักเป็นหัวใจของคอลเลกชันดึงดูดความชื่นชม และความสนใจทางวิชาการการมีเหรียญนี้ในคอลเลกชันเป็นการบอกกล่าวว่าเจ้าของเข้าใจประวัติศาสตร์ ให้คุณค่ากับการอนุรักษ์และชื่นชมวัตถุที่รวมศิลปะความหายาก และเรื่องราวลึกซึ้งนักสะสม และนักประวัติศาสตร์มักสนใจถึงความหมายที่กว้างกว่าของเหรียญไม่ได้เป็นเพียงสัญลักษณ์การแลกเปลี่ยนแต่เป็นพยานถึงกระแสการเมืองสังคม และวัฒนธรรมเหรียญ1 บาทพุทธศักราช 2545 เป็นนักประวัติศาสตร์เงียบบันทึกความเคารพของชาติที่มีต่อพระมหากษัตริย์ผู้ทรงอิทธิพลที่แผ่ไปเกินการปกครองเป็นเครื่องเตือนใจว่าเหรียญสามารถสะท้อนค่านิยมระลึกถึงความเป็นผู้นำและรักษาเอกลักษณ์ของชาติได้ทั้งหมดนี้บรรจุอยู่ในเส้นผ่านศูนย์กลางเพ นิยม1 บาทความผูกพันทางอารมณ์ยังเพิ่มขึ้นจากลักษณะทางกายภาพของเหรียญความพอใจ จากการสัมผัส น้ำหนักในมือขอบเรียบแต่ชัดเจนเสียงโลหะเบาๆเมื่อเคาะกับพื้นผิวเป็นความรู้สึกละเอียดแต่ลึกซึ้งกระตุ้นประสาทสัมผัสในวิธีที่ภาพดิจิทัลไม่สามารถทำได้ทำให้การสะสมกลายเป็นประสบการณ์ที่ลุ่มลึกเชื่อมโยงนักสะสมกับประวัติศาสตร์วัฒนธรรมและงานฝีมือในแบบที่วัตถุอื่น ทำได้ยากนอกจากนี้เหรียญนี้ยังสะท้อนความรอบคอบของโรงกษาปณ์ไทยในยุคที่การผลิตจำนวนมากและผลประโยชน์ระยะสั้นครองตลาดเหรียญระลึกที่จำกัดและออกแบบอย่าง พิถีพิถันสะท้อนถึงความเข้าใจถึงคุณค่ารสกอความสำคัญทางวัฒนธรรมระยะยาวและจิตวิทยาของนักสะสมเหรียญ1 บาทพุทธศักราช 2545 ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อความสนใจชั่วคราวแต่เพื่อความชื่นชมที่ยั่งยืนและผลลัพธ์ชัดเจนแล้วว่าความนิยมและมูลค่าของมันเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจคือเหรียญสามารถบอกเล่าเรื่องราวหลายชั้นได้สำหรับผู้สังเกตธรรมดามันเป็นเพียงเหรียญ1 บาทสำหรับนักประวัติศาสตร์มันคือภาพสแนปช็อตของราชวงศ์ไทยในช่วงเวลาหนึ่งสำหรับนักสะสมมันคือวัตถุหายากเป็นชิ้นประวัติศาสตร์ที่จับต้อง งอได้และควรศึกษาและรักษาและสำหรับผู้ที่ชื่นชมศิลปะมันคือประติมากรรมขนาดเล็กที่แสดงความประณีตซึ่งต้องใช้ทั้งความแม่นยำทางเทคนิค และความรู้สึกด้านสุนทรียภาพวัตถุไม่กี่ชิ้นในยุคปัจจุบันสามารถสร้างความสำคัญหลายมิติแบบนี้ได้แต่เหรียญนี้ทำได้อย่างง่ายดายการเป็นเจ้าของเหรียญ1 บาทพุทธศักราช 2545 ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมาพร้อมกับความรับผิดชอบเหรียญทุกเหรียญที่รักษาไว้ในสภาพดีคือการมีส่วนร่วมต่อความต่อเนื่องทางประวัติศาสตร์เป็นวิธีการให้คนรุ่นหลังได้สัมผัสมรดกทางวัฒนธรรมไทยนักสะสมมักพัก ดูแต่ถึงการส่งต่อเหรียญไม่ใช่เพียงแค่วัตถุทางการเงินแต่เป็นมรดกทางวัฒนธรรม ที่เต็มไปด้วยความหมายสามารถให้ความรู้แรงบันดาลใจและเชื่อมต่อคนรุ่นต่อรุ่นเหรียญนี้เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของหลักการนั้น การเดินทางของเหรียญนี้ตลอด2 ทศวรรษที่ผ่านมาได้เปลี่ยนมันจากสกุลเงินธรรมดาให้กลายเป็นสมบัติสะสมเรื่องราวของมันฝังอยู่ในโลหะและลวดลายการแกะสลักยังคงดึงดูดผู้ที่ให้คุณค่ากับประวัติศาสตร์ศิลปะและมรดกสำหรับหลายคนมันไม่ใช่เพียงเรื่องของความหายากหรือมูลค่าตลาดเท่านั้นแต่เป็นเรื่องของการมีส่วนร่วมกับอดีตที่ยังคงมีชีวิตชีวาอยู่ในลวดลายเหรียญการถ่ายทอดภาพของพระมหากษัตริย์และบริบททางประวัติศาสตร์ที่มันสะท้อนออกมาแม้แต่ผู้สะสมที่สนใจเพียงเล็กน้อยก็ไม่สามารถละเลยเรื่องราวของมันได้การได้ถือเหรียญใน มือทำให้รู้สึกเชื่อมโยงกับยุคสมัยแห่งความเป็นผู้นำที่รอบคอบการพัฒนาสังคม และการอนุรักษ์วัฒนธรรมผู้คน จินตนาการถึงมือที่เคยตีเหรียญนี้ ด้วยความประณีตความเอาใจใส่ ในทุกลวดลายการแกะสลัก และความเคารพต่อพระมหากษัตริย์ผู้ทุ่มเทชีวิตเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชนในแง่นี้เหรียญจึงไม่ได้เป็นสิ่งนิ่งเฉยแต่เป็นบทสนทนาข้ามกาลเวลาระหว่างอดีตกับปัจจุบัน ระหว่างผู้สร้างและผู้ชื่นชม ระหว่างประวัติศาสตร์ และประสบการณ์ของมนุษย์ เมื่อพิจารณาทุกมิติ ศิลปะความสำคัญทางประวัติศาสตร์ความหายาก และความประทับใจทางอารักษ์ มอก็เห็นชัดเจนว่าทำไมเหรียญนี้จึงครองตำแหน่งอันโดดเด่นในโลกของนักสะสมเหรียญมันไม่ใช่เพียงวัตถุสะสมแต่เป็นมรดกที่บรรจุอยู่ในโลหะเรื่องราวที่บอกผ่านการออกแบบ และเป็นเครื่องเตือนใจว่าวัตถุแม้เพียง1 บาทเดียว ก็สามารถบรรจุน้ำหนักของประวัติศาสตร์และแก่นแท้ของเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมได้สุดท้าย หลังจากผ่านทศวรรษแห่งการหมุนเวียนอย่างเงียบๆการเก็บรักษาอย่างพิถีพิถัน และการได้รับการยอมรับจากนักสะสมเหรียญ1 บาทไทย พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พุทธศักราช 2545 ก็ได้มีมูลค่าที่โดดเด่นสะท้อนถึงความ มหายากความสำคัญและความปรารถนาของนักสะสมเหรียญเล็กๆที่ครั้งหนึ่งเคยแลกเปลี่ยนอย่างธรรมดาในตลาดหรือร้านค้าต่างๆวันนี้กลับมีมูลค่าถึง 2.6 ล้านบาทนี่เป็นเครื่องเตือนใจอย่างลึกซึ้งว่าประวัติศาสตร์ศิลปะและการรักษาอย่างพิถีพิถันสามารถเปลี่ยนสิ่งธรรมดาให้กลายเป็นสิ่งพิเศษสร้างมรดกที่จับต้องได้และยืนยงเหนือกาลเวลา